สวัสดีครับทุกคนผม Jay-C จาก Board Game Wanderer นะครับ วันนี้ในช่วงทำเซียนเหมือนเรียนมานะ ผมจะมาสอนเล่นเกมกล่องเล็กครับ เล็กมากๆนะครับ เป็นเกมจากคนออสซี่เองนะ ชื่อเกมว่า Castles of the Caleira ครับผม ก็ในเกมนี้นะครับ เราเนี่ยจะต้องแข่งกันสร้างปราสาทนะครับ อารมณ์แบบคล้ายๆกับ Citadel ประมาณนั้น แต่ไม่ต้องมีการ draft ตัวไม่ต้องมาเลขหนึ่งเลขสองเลขสามนะครับ แค่จั่วการ์ด วางการ์ด วางหงาย วางคว่ำแค่นั้นครับ จบ จบเกมนับคะแนนคือสอนง่ายมากนะครับ ไปดูวิธีการเล่นกันได้เลยครับผม โอเคครับสำหรับ Castle of Caleira นะครับ มาดูกันนะ คือเกมมันกล่องเล็กมากนะครับ เล็กกว่ามือผมอีกนะ ก็สวยงามนะ สวยงามเป็นขนาดเล็กกระทัดรัดนะครับ เปิดมาปุ๊บ ตอนแรกผมนี่เซอร์ไพรส์มากนะครับ เพราะว่ามันมันจะมีการ์ดมาให้ปึกหนึ่งใช่ไหมครับ แล้วก็จะมีซองแยกมาให้เลยก็คือ ให้ซองมาด้วยแถมมาด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ใส่ซองเรียบร้อยแล้วนะครับ การ์ดเนี่ยมีทั้งหมด ยี่สิบ ใบนะครับ แต่ในคู่มือเนี่ยเขียนว่า สิบแปด ใบ เพ <laughs> ราะว่าเขาน่าจะเพิ่ง add สองใบเพิ่มเข้ามา แล้วไม่ได้แก้คู่มือนะครับ คือธีมหลักของเกมเนี่ยง่ายๆเลยนะครับ มันเล่นได้ สองถึงสี่ คนเป็นเกมแบบ เล่นสั้นๆนะครับ แต่ว่าผมจะสมมุติให้เล่น สอง คนก่อนแล้วกันนะครับ เราจะแข่งกันสร้างปราสาทใช่ไหมเพราะนั้นเนี่ยถ้าเล่น สอง คนนะครับถึง สาม คนก็จะให้ discard ออก สอง ใบนะ random ออกไป สอง ใบ ถ้าไม่ใครเห็น หลังจากนั้นเนี่ยก็จะแจกการ์ดครับคนละ สอง ใบอ่ะสมมุติผมเล่นสอง player นะ ปั๊บ ทีนี้เนี่ยเมื่อถึงรอบนะครับ ก็ปล่อยฉุบกันก็ได้อะไรเงี้ยใครเริ่มก่อนนะ ถ้าผมเริ่มก่อนใช่ไหมครับ เมื่อถึงรอบเราเนี่ยเราก็จะได้จั่วการ์ดหนึ่งใบครับขึ้นมือ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเล่นการ์ดครับ โดยการเล่นการ์ดเนี่ยเราจะเล่นแบบคว่ำหรือแบบหงายก็ได้ครับ ถ้าเราตัดสินใจว่าอ่ะผมจะเล่นแบบคว่ำนะ ผมก็คว่ำลงไปครับ แล้วก็จบรอบครับ แค่นี้เอง ส่วนคนต่อไปนะครับเขาก็จะได้จั่วการ์ดหนึ่งใบนะครับ ซึ่งเขาก็จั่วปุ๊บ แล้วก็อยู่ที่ว่าเขาจะเล่นการ์ดใบไหนนะครับ อ่า สมมุติว่าเขาเล่นการ์ด ใบนี้แล้วกัน เขาก็จะวางหงายหรือคว่ำก็ได้นะครับ วางหงายเสร็จก็ใช้ความสามารถนะครับ อย่างเช่นใบนี้ความสามารถคือแอบดูของเราว่า ว่าเราวางอะไรลงไป เขาจะแอบดูแล้วเขาก็ตัดสินใจได้ว่าจะเปิดหรือไม่เปิดของเรานะครับ แล้วทีนี้ก็จบรอบเขา เราก็จะผลัดกันเล่นอย่างนี้ครับ พอถึงรอบผม ผมก็จั่วการ์ดหนึ่งใบครับ แล้วก็เลือกว่าจะวางหงายหรือวางคว่ำ ถ้าวางหงายแปลว่าใช้ความสามารถทันทีเลยนะครับ แต่ถ้าวางคว่ำก็คือ ก็แอบไว้ก่อนไม่มีอะไรนะครับ เมื่อเราเล่นไปเรื่อยๆนะครับ จนจบเกมนะ อ่า มันก็จะมีการ์ดอยู่ข้างหน้าเราหลายใบเลยครับ การ์ดทุกใบนะครับที่หงายอยู่ จะนับคะแนนตามคะแนนที่มันให้มา หรือว่าตามเงื่อนไขนะครับ ส่วนการ์ดทุกใบที่คว่ำอยู่ ก็จะได้แค่หนึ่งคะแนนนะครับ ก็ก็นับไปนะครับ ถ้าเราเล่นกันสองคนเนี่ยมันจะวางการ์ดเต็มเลยนะ แต่มันจะมีพวกการ์ดที่เอาไว้ยิงคนอื่นนะครับ อย่างอันเนี้ย Trebuchet อย่างเงี้ยยิงคนอื่น พอยิงไปแล้วก็เขาก็ต้องทิ้งการ์ดทิ้งการ์ดไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งการวางการ์ดเนี่ยก็จะวางได้แค่ซ้ายกับขวาเท่านั้นนะครับ คือแบบว่าแบ่งอย่างนี้ไม่ได้มาวางตรงกลางอะไรเงี้ยนะ คือถ้าวางก็คือต้องวางซ้ายสุดหรือขวาสุดเท่านั้นนะครับในการวาง ประมาณนี้เองครับ อันนี้คือ ขั้นตอนการเล่นง่ายๆนะครับ เล่นจนกว่าจั่วการ์ดจนหมด แล้วก็ ในมือวางจะหมดแล้วแล้วก็นับคะแนนกันนะครับมาทีนี้เราจะมาดูความสามารถของแต่ละใบบ้างนะครับ ว่าแต่ละใบทำอะไรได้บ้างนะครับ เดี๋ยวผมเปิดแบบ เปิดรัวๆไปเลยแล้วกันนะ อ่ะการ์ด Marketplace นะครับ การ์ดใบนี้นะครับ คือความสามารถคือ เมื่อเราวางการ์ดใบนี้แบบวางหงายนะครับ เราจะได้ทำการ exchange การ์ดเราหนึ่งใบกับการ์ดคนอื่นหนึ่งใบนะครับ ซึ่งเขาไม่ได้บอกว่าอ่า randomly นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือเลือกเลยต่างคนต่างเลือกแล้วก็สลับการ์ดกันนะครับอ่า observatory นะครับ การ์ดใบนี้ก็คือเขาบอกว่าเมื่อเราวางการ์ดใบนี้ลงใช่ไหมครับ เราจะสามารถดูการ์ดคนอื่นได้ที่วางคว่ำว่าเขาวางอะไรนะ แล้วก็ตัดสินใจได้ว่าจะเปิดให้ให้มันหงายหรือว่าไม่เปิดให้มันหงายก็ได้เพราะว่าบางทีเราไม่อยากให้เขาหงายนะครับ ก็ประมาณนั้นนะ การ์ดต่อมาคือ Watch Tower นะครับ การ์ดใบนี้ถ้าคุณเล่นแบบวางหงายหรือว่าเมื่อไหร่ที่คุณใช้เอฟเฟกต์วางหงายปุ๊บเขาบอกว่าจะสามารถหงายการ์ดอื่นได้อีกสองใบนะครับอ่าโทษทีกล้องสั่นนะครับโจโจ้กระโดด ซึ่งคำว่า Castle Pieces เนี่ยก็คือที่วางข้างหน้าเรานะครับ คือบริเวณที่เราวางการ์ดเนี่ยที่วางเป็นหนึ่งแถวนะครับ คือฝั่งนู้นหรือไม่ก็ฝั่งเราทุกคนจะวางได้แค่แถวเดียวแถวเดียวนะครับ เป็นซ้ายกับขวาเท่านั้นนะวางเพิ่มเข้าไปอ่าตรงนี้จะเรียกว่าแบบอ่าเป็น Castle Rack นะส่วนชิ้นไอ้การ์ดที่เราวางไปแต่ละใบเนี่ยเขาจะเรียกว่า Castle Pieces นะครับอ่ะก็อันนี้เอาไว้เปิดการ์ดได้สองใบนะ เปิดตัวเองก็ได้เปิดคนอื่นก็ได้นะครับอ่าต่อไป อันนี้คือการ์ดที่มี <laughs> บทบาทมากที่สุดในเกมนี้นะครับ ก็คือ Trebuchet นะครับ Trebuchet เนี่ยเป็นเครื่องมือที่เอาไว้ทำลายการ์ดคนอื่นนะครับ เขาบอกว่าเลือกและทำลาย Castle Piece นะครับ ก็คือทำลายอ่า Castle Piece ของคนอื่นนะครับ จะทำลายของตัวเองก็ได้นะ ถ้าอยากจะทำลาย เขาบอกว่าอ่าถ้าเกิดว่าการ์ดใบนั้นเนี่ยคว่ำอยู่ให้หงายขึ้นนะครับ ซึ่งอันเนี้ยตามที่ผมเข้าใจก็หมายความว่าถ้ามันคว่ำอยู่ใช่ไหมเราก็ต้องเปิดให้มันหงายก่อน แล้วพอมันหงายปุ๊บความสามารถมันก็จะทำนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยค่อยทำลายมันทิ้งนะ อันนี้คือเขาเขาแก้มาด้วยนะ คือจริงๆผู้สร้างเนี่ยอ่าเวอร์ชันใน YouTube ที่เขาสอนมาเนี่ยครับเขาไม่ได้ให้ description มาแบบนี้นะ แต่เขาเพิ่งแก้เป็นแบบนี้แสดงว่ามันน่าจะต้องให้เปิดก่อนนะครับ แล้วก็ใช้ความสามารถ อันนี้ผมไปอ่านใน BoardGameGeek ที่เขาตอบคำถามมาด้วยนะ อ่าการ์ดต่อไปนะครับ Barracks นะ Barracks เนี่ยเขาบอกว่าถ้าวางปุ๊บจะสามารถ turn Castle Piece face down นะ คือบางใบที่มันหงายอยู่ใช่ไหม อย่างเช่นถ้าผมเล่นไปใช่ไหมครับ แล้วอันเนี้ยมันหงายอยู่เพราะผมใช้ยิงคนอื่นไปแล้ว พอผมเล่นไปนี้ปุ๊บ ผมสามารถคว่ำมันกลับไปอีกรอบหนึ่งเผื่อไม่ต่อมาผมค่อยเปิดมันอีกรอบแล้วค่อยยิงคนอื่นอีกรอบก็ได้ ประมาณนั้นนะครับ เอาไว้ reload ประมาณนั้น ส่วนการ์ดของมันเองเนี่ยมีตั้งสามคะแนนเนี่ยใช้อ่าได้คะแนนเยอะอยู่นะครับอ่ะการ์ดต่อไป The Moat นะครับ The Moat เนี่ยไม่มีอยู่ในคู่มือด้วยซ้ำนะ มันไม่ได้อยู่ใน list list แรกด้วย The Moat ก็คือเหมือนกับเอาไว้ปกป้องการ์ดซ้ายมือกับขวามือครับ เขาบอกว่าถ้าวาง The Moat ใช่ไหมแล้วการ์ดที่อยู่ซ้ายมือกับขวามือเนี่ยห้ามถูกทำลายครับ คือยิงทำลายไม่ได้ แต่ว่า The Moat เองถูกทำลายได้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเพื่อนวางงี้คุณก็ต้องยิง The Moat ทิ้งก่อน แล้วค่อยมายิงการ์ดข้างๆนะครับอ่ะ การ์ดต่อไปนะครับ Battlements นะครับ Battlements เนี่ยในเกมเนี่ยมันจะมีแค่ สาม ใบนะครับ เขาบอกว่าการ์ดใบเนี้ยไม่ถูกทำลายนะครับ This can can't be uh, cannot be destroyed นะครับ ก็คือไม่สามารถทำลายได้คือ ไอ้ Trebuchet ยิงไม่ได้นะ แล้วก็มันคือศูนย์คะแนน มันไม่มีคะแนน เขาบอกว่าถ้าเราสามารถสะสมได้ สาม คะแนน อ่า สามใบตอนจบเกมนะครับ จะได้ใบละ สาม คะแนน ก็คือจะได้ เก้า คะแนนเลยนะ อลังการมากนะครับ แต่ว่า สาม ใบมันยากไงที่เราจะได้คนเดียวนะครับ ขนาดเล่น สอง คนน่ะยังไม่ได้เลยนะครับ เล่น สอง คนยังไม่ได้สะสมได้ สาม ใบเลยนะครับ แล้วทีนี้เนี่ย เทคนิคก็คือว่าถ้าคุณคิดว่ายังไงมันก็ไม่ถึง สาม คะแนนใช่ไหมครับ เพื่อนเนี่ยอาจจะวางไปแล้ว หรือว่าเราแอบอาจจะเห็นเพื่อนแล้วว่าเพื่อนเล่นเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยพอถึงตาเราเนี่ยแนะนำว่าให้วางคว่ำครับ เพราะวางคว่ำเนี่ยเอาไว้หลอกศัตรูด้วยว่า เอ้ยไม่รู้มันคืออะไรนะ หรือไม่ก็วางคว่ำเนี่ยเวลาจบเกมเนี่ยอย่างน้อยมันได้ หนึ่ง คะแนนครับ เพราะว่าการ์ดทุกใบที่วางคว่ำเนี่ยมีค่า หนึ่ง คะแนนนะ ไอ้พวกการ์ดศูนย์อย่างเงี้ยถ้าคุณอยากทำคะแนนก็คือต้องวางคว่ำ โอเค Wizard Tower นะครับ Wizard Tower บอกว่าให้ look at the top three cards of the deck นะครับ แล้วก็ rearrange นะ ก็หมายความว่าเพื่อนคุณเล่นปุ๊บ คุณก็สามารถจั่วการ์ดสามใบนะ แล้วคุณก็เลือกได้ว่า เอ๊ะ จะเอาอันไหนไว้ข้างบนสุด อันไหนไว้ตรงกลาง ตรงไหนไว้อย่างงี้นะ เผื่อว่า อ่า เวลาเพื่อนจั่วเขาจะได้จั่วตามที่เราเรียงไว้นะครับ ไม่มีอะไรมาก คือเปิดสามใบบนสุดแล้วก็เรียงการ์ดนะ ประมาณนั้น อ่ะ ต่อมานะครับ Watch Tower นี่อธิบายไปแล้ว Watch Tower นี่มีเยอะนะครับ แล้วก็การ์ด Battlement ก็มีครบไปแล้ว อ่ะ Princess Spire นะครับ ก็เป็นหอคอยของเจ้าหญิงนะครับ การ์ดใบนี้เวลาเล่นเนี่ยเขาบอกว่าห้ามวางเปิดนะครับ คือมาถึงเปิดงี้ไม่ได้เลยนะ ต้องวางคว่ำแอบไว้ครับ แล้วเขาบอกว่าการ์ดใบนี้เมื่อไหร่ที่ถูกทำลายเนี่ยคุณแพ้เลยทันทีนะครับ เหมือนเป็นการ์ด Princess นะ เหมือนการ์ดเจ้าหญิง เพราะฉะนั้นเนี่ยห้ามถูกทำลายเด็ดขาดได้ หก คะแนนด้วย คือเราวางคว่ำไปใช่ไหม บางทีเราอาจจะถูกเพื่อนมาแอบมาเปิดนะครับ แบบบังคับเราเปิดเงี้ย เราก็อาจจะยังไม่ไม่ยังไม่แพ้ แต่เมื่อไหร่ที่ Trebuchet ยิงมาเนี่ยเราแพ้เลยทันทีนะครับ การ์ดใบนี้ต้องระวังมากๆเลย อ่ะ The The Moat อธิบายไปแล้ว Marketplace อธิบายไปแล้ว Throne Room Throne Room บอกว่าเมื่อเราเล่นปุ๊บเนี่ย เราวางหงายลงไปใช่ไหมครับ เราสามารถเปิด Castle Pit ให้เปิดขึ้นหนึ่งใบครับ ซึ่งเมื่อเราเปิดเนี่ยใบนั้นจะใช้ความสามารถไม่ได้ครับ ก็บางทีอาจจะเปิดใส่ Trebuchet คนอื่น แล้วก็ความสามารถก็จะใช้ไม่ได้นะครับ ก็ก็ดีนะการ์ดใบนี้ Throne Room นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ นี่คือการ์ดทั้งหมดในเกมนี้นะครับ อย่างที่ผมสอนเล่นไป สอนแบบเร็วๆ ก็ใครอยากเล่นก็ลองหาซื้อนะครับ ใครมีคำถามอะไรลองคอมเมนต์มาถามได้ ไม่แน่ใจว่าจะมีใคร ซื้อซื้อเกมนี้ไป ไปขายที่ไทยไหมหรือว่าไปทำภาษาไทยไหมนะครับมันเป็นเกมที่น่าสนใจนะ อันนี้ผมผมเล่นแล้วก็เล่นจบเร็วดีนะครับ ก็จริงๆเกมนี้ผมว่ามันคล้ายๆกับ พวกอ่า Citadel ไม่ก็ Love Letter อะไรประมาณนั้นนะครับ เพราะว่ามันคือแบบวางการ์ดเล่นการ์ดใช้ความสามารถนะครับ มันก็ค่อนข้างจะตรงไปตรงมาแล้วก็เล่นง่ายนะ ถือว่าเป็นเกมที่เอาไว้คั่นเบรกนะครับ หรือไม่ก็เป็นเกม warm up ก่อนที่เราจะไปเล่นเกมใหญ่ หรือว่าบางทีกำลังหัวร้อนมากำลังแบบหัวหนักๆมาก็มาเล่นอันนี้เบาๆได้นะครับ ก็ผู้สร้างนะ Keith the Franks the Third อันนี้ผมไปเจอเข้ามาด้วยนะครับ ซึ่งก็เป็นนักออกแบบเกมที่ค่อนข้างจะฉลาดนะ ในเกมของเขาแต่ละเกมอ่ะมันจะมี mechanic ที่เป็นเหมือนเฉพาะตัวของเขาเองนะครับ ก็ใครสนใจก็ลองไปหาดูนะครับ แต่ว่าน่าจะไม่มีขายในไทยนะ ก็น่าต้องซื้อแล้วก็ ship ไปที่ไทยนะครับ ก็ยังไงใครเพิ่งมาดูช่องเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือว่าแม้แต่กดติดตามช่องเรานะครับ ก็ตอนนี้ก็จะเดินหน้าสู่ หมื่นห้าพัน sub นะครับ ก็เป็นความฝันนะครับว่า หมื่นห้าพัน sub ได้ผมจะดีใจมากๆเลยนะ ส่วนใครที่อยากอุดหนุนช่องเรานะครับ ก็แนะนำง่ายๆนะครับ แค่เข้าไปพวกลิงก์ Shopee Lazada ที่ผมแปะไว้นะครับ ก็เข้าไปซื้อของจริงๆซื้ออะไรก็ได้ครับ คุณจะซื้อของเข้าบ้านเนี่ยซื้อทิชชู่ซื้อ อ่าซื้อน้ำซื้อขนมอะไรเงี้ย ก็ผมก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นจาก Shopee Lazada อันนี้ก็บอกกันตรงๆเลยแล้วกันนะ ก็เป็นรายได้ทางหนึ่งให้กับผมนะครับ ได้เอาเงินไปซื้อเกมนะ <laughs> ก็ยังไงก็เจอกันต่อไปคลิปหน้านะครับ วันนี้ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ สนับสนุนโดย โอ เอ Furniture More Than a Furniture ร้านบอร์ดเกม Board Game Academy วงเวียนใหญ่ Wizards of Learning บริการออกแบบบอร์ดเกมและสื่อการเรียนรู้คุณภาพ
ช็อปสินค้าออนไลน์ง่ายๆ แค่กดลิงก์ในคอมเมนต์ เพื่อ support ช่อง Boardgame Wanderer ค่ะ
หากคุณเป็นแฟนเพจของ Board Game Wanderer และชอบดูหนัง ตอนนี้เรามีช่องรีวิวหนังด้วยนะ ติดตามได้ที่แฟนเพจ Facebook และ YouTube Channel ในชื่อ Movie Wanderer ฝากด้วยนะคะ
ขอแนะนำ Privado วี พี เอ็น วี พี เอ็น สำหรับนักท่องโลกกว้างอย่างคุณ จะหนังจะซีรีส์หรือแม้แอนิเมชันก็สามารถดูได้ทุกแอปทั่วทุกมุมโลกในราคาเริ่มต้นเพียงแค่ สอง เหรียญ เมื่อคุณกดไปที่ลิงก์ของทาง Movie Wanderer คุณได้ วี พี เอ็น เราได้ค่าขนม Privado วี พี เอ็น ปลอดภัยแน่นอน